เรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้กันบ้างค่ะสำหรับท่านใดที่มีข่าวสารประชาสัมพันธ์ในช่วงท้ายรายการเรามาทักทายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้มีเรื่องด่วนนะคะมาเริ่มต้นเรื่องแรกเลยกับเรื่องด่วนสำหรับผู้สูงอายุนะคะผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเงินสงเคราะห์ค่ะคุณผู้ฟังมีไหมพ่อแม่ของท่านใดผู้สูงอายุบ้านไหนที่ยังไม่ได้รับเงินสงเคราะห์นะคะ ซึ่งให้รีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเลยนะคะในเรื่องนี้ด่วนมากๆเลยค่ะเพราะว่าทางด้านของนางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตามมติคณะกรรมการค่ะ ของการบริหารกองทุนผู้สูงอายุอนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ประจำปีงบประมาณ 2567 ให้จ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตรา100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 9 เดือนตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน 2567 โดยจ่ายเป็นรายไตรมาสนะคะผ่านระบบพร้อมเพย์แล้วก็บัญชีเงินฝากธนาคารผู้ที่มี สิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการนะคะเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือว่าบัญชีของบุคคลอื่นโดยผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์จะต้องเกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2507 มีรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จอยู่จำนวน 245,288 คนนะคะซึ่งล่าสุดค่ะมติที่ประชุมได้มีการอนุมัติแนวทางนะคะในการโอนเงินสงเคราะห์ให้แก่ผู้สูงอายุรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จจำนวน3ครั้งนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยครั้งที่1ค่ะในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นะคะครั้งที่2ค่ะวันที่ 6 ธันวาคม 2567 นะคะแล้วก็ครั้งที่3ค่ะในวันที่ 6 มกราคม 2568 ดังนั้นนะคะก็อยากจะแจ้งให้กับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์นะคะคุณผู้ฟังให้รีบดำเนินการนะคะผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะโดยจะต้องผูกก่อนวันจ่ายเงินอย่างน้อย3วันนะคะแล้วก็ บัญชีเงินฝากธนาคารเนี่ยต้องเป็นไปตามหนังสือนะคะที่ให้ความยินยอมในส่วนของกรณีที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ก็ขอให้ยื่นหนังสือให้ความยินยอมที่สำนักงานคลังจังหวัดหรือว่ากรมบัญชีกลางก่อนวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 นะคะแล้วก็ ธันวาคม 2567 ก็คือในช่วงของ2เดือนนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ฟังฉะนั้นนะคะก็ขอให้ รีบๆกันหน่อยนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่า ทางด้านของกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาก็อยากจะโอนเงินให้ผู้สูงอายุนะคะที่มีสิทธิ์ได้รับเนี่ย ทุกคนเลยนะคะไม่อยากให้มีติดค้างอยู่นะคะฉะนั้นก็สำหรับท่านใดที่บ้านเนี่ยมีผู้สูงอายุอยู่นะคะก็ขอให้ดูนะคะดูแลกันหน่อยนะคะว่าได้รับหรือยังหรือว่ายังไม่ได้รับยังขาดตกบกพร่องหรือว่าติดอยู่ในตรงเงื่อนไขตรงไหนบ้างนะคะที่ยัง ไม่เป็นไปตามที่ทางบัญชีกลางเนี่ยกรมบัญชีกลางเขาได้มีการกำหนดไว้นะคะก็ขอให้ช่วยกันดูหน่อยกันแล้วกันนะคะ